สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ดูคลิปนี้นะครับถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่า เอฟ ซี ของเราแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นโปรสลับสีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นโปรลบหญ้านะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมลบหญ้านะครับหรือว่าดัดแปลงไฟล์เกมให้หญ้าไม่มีหรือว่าลบหญ้านั่นเองนะครับโทษของการแบนนะครับสำหรับใครที่ลบหญ้าแบบนี้นะครับก็คือแบนสิบปีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอไม่เปิดเผยละกันนะครับว่าใครเป็นเจ้าของคลิปนะหากใครอยากจะบอกอะไรกับเจ้าของคลิปนะครับก็ให้คอมเมนต์เป็นคำที่สุภาพด้วยนะครับหากคอมเมนต์เป็นคำไม่สุภาพนะครับทาง YouTube เขาจะลบคอมเมนต์ออกทันทีนะครับเนื่องจากผิดกฎของ YouTube นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยคำที่สุภาพด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ลบหญ้าอย่างนี้อยู่นะครับหากไม่อยากโดนแบนนะครับก็อย่าหาทำนะครับหรือว่าเลิกใช้ซะนะครับก่อนที่ ไอ ดี ของตัวเองนั้นจะโดนแบนนะครับ สำหรับใครที่ดัดแปลงไฟล์เกมนะครับไม่ว่าจะลบหญ้าบ้างลดแรงดีดบ้างนะครับสลับสีหรือว่าโกงเกมด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับหรือว่าแก้ไขไฟล์เกมด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับรวมถึงการปรับกราฟิกด้วยนะครับในกรณีที่สเปคเครื่องไม่ถึงแล้วอยากปรับกราฟิก ให้กราฟิกของตัวเองนั้นปรับได้สูงสุดนะครับถามว่ามันปรับได้ไหมมันก็ปรับได้นะครับแต่ว่ามันคือการหลอกตัวเกมว่าเครื่องตัวเองรองรับนะครับแต่ที่จริงแล้วเครื่องของตัวเองนั้นไม่รองรับนะครับอาจทำให้ ไอ ดี ของเรานั้นนะครับโดนแบนสิบปีนะครับกรณีแก้ไขไฟล์เกมนะครับตัดสินแบนที่สิบปีอย่างเดียวเลยนะครับบางคนนะครับก็จะมาพูดประมาณว่าเติมเกมไปเป็นหมื่นมาใช้โปรแกรมปรับกราฟิกหรือว่าปรับภาพแล้วก็โดนแบนสิบปีคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับทั้งที่เกมก็เติมไปเป็นหมื่นแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาขี้โม้หรือว่ายังไงนะครับบอกว่าเติมเกมไปเป็นหมื่นแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์หากใครนะครับอยากเติมเกมเยอะนะครับผมแนะนำให้เอาตังค์นั้นนะครับไปซื้อโทรศัพท์ก่อนนะครับก่อนที่จะเติมเกมในเมื่อเรามีอุปกรณ์เล่นเกมที่ดีนะครับเราค่อยไปเติมนะครับเราเติมทีหลังก็ได้นะครับให้เราซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ก่อนครับที่มันดีๆที่มันเล่นแล้วไม่กระตุก เล่นแล้วไม่ต้องปรับภาพแบบนี้นะครับ มือถือ Android นะครับที่ราคาไม่ถึงหมื่นก็มีเยอะแยะนะครับที่เล่น pubg ได้ลื่นๆ หรือว่าไม่กระตุกก็มีเยอะแยะนะครับที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับบางค่ายก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน นี้ก็มีนะครับผมว่าเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับในกรณีที่เกมกราฟิกสูง อุปกรณ์การเล่นก็ต้องแพงขึ้นไปด้วยนะครับคือเรานะครับอย่าพยายามยึดถือกับสิ่งที่มันอยู่ในอดีตมากไปนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนฟังนะครับมันก็จะประมาณว่า เฮ้ยพี่โทรศัพท์ผมโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ทำไมโหลด pubg เล่นไม่ได้ ผมอยากโหลด pubg แล้วปรับภาพสูงสุดแบบนี้ได้ไหม ทุกคนเห็นไหมครับ มันคือเทคโนโลยีที่ก้าวไปข้างหน้านะครับ อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ พวกการ์ดจอ ซี พี ยู โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆออกมาทุกปีนะครับ และเครื่องใหม่ๆที่ออกมานะครับ ก็มีการอัปเกรด ซี พี ยู และการ์ดจอให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ หรือว่าเกมที่ปรับกราฟิกได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ บางคนนะครับก็จะพูดประมาณว่าผมเล่น Sanhok แล้วหญ้ามันสูงหญ้ามันเยอะมองไม่เห็นคน ผมก็เลยลบหญ้าออกนะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะครับมันก็คือการโกงการเล่นดีๆนี่เองนะครับ หากใครนะครับที่เล่น Sanhok แล้วนอนอยู่ในจุดที่หญ้าสูงๆนะครับหรือว่าจุดที่หญ้าเยอะๆนะครับแล้วเสื้อผ้าของเราก็เนียนด้วยนะครับโดนยิงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับดูจากในคลิปนี้ได้เลยนะครับให้ทุกคนสังเกตช็อตต่อไปนี้ดีๆนะครับศัตรูของเขานะครับนอนในพุ่มหรือว่านอนตรงที่มีหญ้าสูงนะครับที่คิดว่าศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้นะครับอีกมุมนึงนะครับกลับเป็นว่าไม่มีหญ้าเลยนะครับทุกคนดูดิครับคิดว่าโกงไหมครับแบบนี้โกงชัดๆนะครับแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ